เอาแล้วครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Dead by Daylight นะจ๊ะ ไม่เข้าห้องมาไหมนะปองไปเลย วันนี้เป็นวันแรกที่ผมเล่น Dead by นะ มิสเตอร์ภูมิก็ชวนผมมานะ
<chuckles>
ใช่ เรามาดูกันว่า
สนุกดีชวนเพื่อนเล่น
มีเพลย์ชวนกันเล่น ขนาดไหนกันเชียว อยากเจอตัวใหม่ครับ อะไรอะ The Nemesis Jesus Nemesis เอาอะไรตัวแต่เชื่อ ใช่ปะ
อาจจะเจอก็ได้นะเดเมซิส
นี่ไงก็นี่ไง Nemesis
ก็นั่นแหละตัวใหม่
มันเขียน ตัวใหม่
มีโอกาสที่จะเป็นนะ
ก็นี่ไงมันเขียน The Nemesis เนี่ยหน้าจอ
มันมีโอกาสที่จะถูกไง แต่ส่วนใหญ่จะถูกนะ
ส่วนใหญ่จะถูกด้วยนะ เฮ้ยด่านสว่างด้วย
เฮ้ยไปเกิดกับมันเลย
Jesus เล่น
เกิดกับเองเลย รอบไหนดี
ทุ่งเน่าเหม็น ทุ่งเน่าเหม็น
นี่ใช่เองปะเนี่ย
นี่มึงใครเนี่ย ไม่ใช่มึงแน่เลย นี่ไหน
กูย่อๆอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
ใครก็ไม่รู้ อ้าวสวัสดีซอมบี้
เฮ้ยเนเมซิสจริงว่ะอ้าวเพื่อนเราโดนไปแล้ว
เฮ้ยซอมบี้อย่าไม่เอาสิ มีปืนไหมอ่ะ
อ้าวล่วงไปแล้วเพื่อนมัน AFK
อ๋อเพื่อน
AFK AFK
อ๋อ มีปืนไหมอยากยิงซอมบี้ งั้นเราก็ไม่ต้องไปช่วยมันอะดิมัน AFK
กูมาช่วยมันแล้วต่างหาก
เอ้า แล้วเองไปช่วย มันก็ตายดิวะ
ป่ะช่วยมันตายเร็วขึ้น
เพื่อมันก็ให้มันยื้อดิวะ
อุ้ยอุ้ย ฟาดไส้
ฆาตกรจะได้ระแวง
ฟาดไส้เหรอใจ เฮ้ยมันกลับไปแล้วช่างแม่ง ไม่เป็นไร
ปล่อยมันเฮ้ยมึงอะไรเนี่ย ไม่เอาสิ
มาดิ
ต้องเล่นลีออนลีออนมาช่วยยิง
อุ้ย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 เจ็บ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  วู้หลบได้หลบได้อะเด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  ยืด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  ยืดยืด
เพื่อน นี่ไงเพื่อนโดนตีไปหนึ่งทีเพื่อนเลย
ยื้อ โดนยื้อ โดนตีได้ไงอ่ะ
ซอมบี้ไง
อ๋อ
ไม่ยอมลุก
อยู่กลางทุ่ง
ยิงทันไหมเนี่ย เฮ้ยสวย
สวยช่วยกูก่อนเร็ว มาช่วยกู
มันอยู่ไหนอะ
กูอยู่กลางทุ่ง
ไม่ อันนี้อยู่ไหน
ที่แขวน มันไปหามึงละ
เดี๋ยวเห็นละ
มึงใช่ไหมเนี่ยนี่มึงใช่ไหม เนเมซิสมันตามหลังเพื่อนมาแล้วมันตามหลังเพื่อนมาแล้ว
ไป ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปไป
เพื่อนล้มแล้ว
ไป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 
ฮิวฮิวฮิว เองต้องหากล่องนะเนี่ยเองต้องไปหากล่องอะ
อ่ะ เห็นแล้วเห็นกล่องแล้วเห็นแล้ว
ขาวๆเห็นไหม เออมันมีวัคซีนอยู่
อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
วัคซีนโควิด
โควิด มาใส่โควิด ซีโนแวค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็น
ไม่เห็นหรอกโอ้โห VIP เพื่อนเอ๋ย
วิ่งไปเอาวัคซีนซีโนแวคแป๊บ
เพื่อนเรา VIP เลยว่ะ เฮ้ยอย่าร้องซอมบี้ แบบโคตรสว่าง สว่างแบบสุดยอดไปเลย
บางทีซอมบี้มันจะไอตัวนั่นน่าจะไม่รู้ อุ๊ยระวัง
โอ้โห
กูไปช่วยเพื่อนนะ
เอาเลยเลยมันอยู่แถวบ้านเลยอะมันตาม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูมาละ มาเด
โอเค้กูรีบช่วยเพื่อน
จุกจุกคอกหมู
มึงยังไม่เฟส2นะเพื่อนรีบวิ่ง วันนี้ต้องไปซ่อมเครื่องก่อน อย่าล่อมาทางตรงที่เพื่อนไอ้นั่นตายอ๋อ้
โอ ยเรียบร้อย เออมันต่อย
มึงยัง
อะไรมาทำเป็นฟาด
ไป
โดนห้องวีแน่เลย เฮ้ยไม่โดนวะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ดิ้นดิ้นดิ้น
หลุดไหม
เฮ้ยมัน
หลุดไหมหลุดเหรอ
ไม่หลุดวะไม่หลุดไม่หลุด นิดเดียว
ได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย
ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเองเลย เพื่อนกำลังย่อเข้ามาจังหวะนี้มันกำลังไปหาแถวนั้นอะใครว่าอยู่ในพุ่มหญ้าน่ะ
ไม่เห็นหรอก
ไปแล้วไปแล้วอยู่แถวเครื่องนั้นอะที่เองวิ่งออกมา เลยมาเลยมาเลย
ไปเลยจ้ะ ค่อยๆค่อยๆ
เพื่อนมาเลยเพื่อน
วิ่ง
ไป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 
หาที่หาที่หาที่
อย่าไปหาอย่าไปใกล้ซอมบี้ ถ้ายังติดเชื้อแล้วซอมบี้มองมันจะเห็นมั้ง จะไม่ผิด
อ๋อ ต้องรีบแล้ว
ฆาตกรจะเห็นเราด้วย แต่ถ้าธรรมดาไม่เห็น
เฮ้ยเอาเชี่ย
โอ้ยโอ้โหใกล้ๆเลย
ล้มต่อหน้าต่อตาเลย อย่านะ
ซอมบี้ <chuckles> อย่า อย่านะโอ้ย
<laughs>
แผลฉีกนี่มันเฮ้ย
ไป
หยุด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 
ไปไปไป
แผลฉีกนี่มันรู้เนี่ยซอมบี้ไอ้ฆาตกรอะ ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
เดี๋ยวแล้วไป หายาก่อน
อย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิอย่าวิ่ง มาแล้ว
วิ่งแม่งเลย มานี่มานี่ กูอยู่นี่เพื่อน
ไปเลยเลยล่อเลยล่อเลย
เฮ้ยระวังนะมันไม่หากู
ก็แย่แล้วกูโดน
สวัสดีครับก็มาดีครับโอ้ยก็มาดีคือ กูจะจุกแบบมึง
ระวังมันมีแส้ไง แต่ฟาดรอบที่สองอะเจ็บรอบแรกไม่เจ็บ
โอ้โหเจ็บจริงด้วยเฮีย จุกจุกจุก จุก จุกเฮ้ย
เพื่อนเราไปไหนแล้ว สอดช่วยมา
จุกจุก
ดูไปเรื่อย
จุก แตก
ๆลอย
เขาเรียกว่าจุก การจุก
ซีโนแวคหน่อย
อยู่ใกล้ด้วย เอ้ยทำไมไม่ซ่อมเครื่องกันเลยเอ้ย
มันไม่มีใครซ่อมมีแต่คนโดนแขวน
ไอ้เหี้ย
โอ้โหใกล้ๆกูเลยนี่นา
เอ้ยเพื่อนช่วยกูทีโดดมาเอ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเอื้อกูจะเตะ
เออไม่ได้
ไอ้เหี้ยคนใกล้ๆกูเนี่ยมันไม่ช่วยกูเนี่ย มันกำลังจุกอยู่สวย กูจะตายแล้วเร็วไอ้เหี้ยเป็นสองแล้ว
โอ้ยหนึ่งที
มาช่วยกู
ช่วยก็แย่แล้วช่วยกูล้มด้วยอ่ะ
แค่ช่วยกู กดผิดเพื่อ้
โอ ยโดนเคี่ยน
โอ้ยเรียบร้อย ไปเลยเลยเควียม ไอ้เลยเพื่อนเฮียนะมันไม่ช่วยวะน่าจะซ่อมเครื่องอยู่
อ่า
หาท่อเลยมึง
พ่อก็แย่แล้วกูโดนต่อย กูโดนอุ้ม
ไม่มีแทงหลัง no
เพื่อนมันอยู่ไกลเกินคนนั้นอะ
แตก เรียบร้อย
ทำอะไรวะนะ ปั่นไฟเหรอ
ซ่อม เครื่อง ไอ้เหี้ยถ้าไอ้คนนั้นไม่ AFK น่าจะดีกว่านี้นะใช่ป่ะ
เออ ใช่
น่าจะชนะด้วยไอ้เหี้ยจุกอย่างเทพ
เพื่อน มันทำอะไรสักอย่าง
คนหนึ่งซ่อมอีก3คนล่ออย่างเงี้ยก็ได้ ใช่ป่ะล่ะ
มันก็แย่ละกว่าจะจบไม่ใช่อย่างนั้นอะ
เอ้ยก็รอบก่อนเราก็ชนะนะแต่ว่ากูตายไงแค่นั้นเอง
อยู่ที่ perk
ก็ perk เงียบงันมันจะจุกง่ายไง ก็มันจุกง่ายดีนะเงียบงัน
แล้วแต่ ตัวนี้ซ่อมเร็วถ้าซ่อมกับเพื่อน
มากูพร้อมแล้ว
เร็วมาก
เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย แม่นยำปานกลางเครื่องพิมพ์ปานกลาง
เฮ้ย เจอเฮ้ย
ได้ฮืยแน่มึง ไม่ฮืย
อี
นี่อะไรเนี่ย โทเค็น กันก่อน อ่านไม่ทันเลย Let's go เอาละตานี้จะเจอตัวอะไรกันนะเปิดมาเค้กเป็นไง มีเค้กหนึ่งอัน
ไม่ใช่ของกูของใครก็ไม่รู้
ของกูนี่แหละใส่เค้กมาเอง
ไม่มีบอกว่ะไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็นเลย ใส่
เห็นแต่
ไม่เป็นไรไงกูใส่ดี
ไม่ใช่หมายถึง
มีเค้ก ไม่ถึง
ตัวฆาตกร
มันไม่บอกอ่ะแสดงว่าต้องเป็นตัวในเกมอะ
ไม่มันต้องดูเอา
ดู
เออ
เรามารอดูกันดีกว่าว่าอ่ะตัวนี้กูจริงจังหน่อยแล้วกันเพราะกูใส่ของมาเต็มเลย
<chuckles> กูไม่ใช่ตัวจูกแล้วตอนนี้กูเป็นตัวปั่น
กูเป็นตัวโจ๊กอยู่แต่ว่าตัวโจ๊กที่สามารถส่องไฟฉายอัดหน้าไปหนึ่งทีได้ช่วยเพื่อนได้ด้วย
กุหลาบ กุหลาบจืดจางโอ้ด่านหนองน้ำ
เฮ้ยกูว่าไอตัวขวานว่ะ
ใช่ได้ยินเสียงเหรอเสียงเพลงเหรอ
ได้ยินเสียง
ทำลาล้างโทเทมก่อน เอาแต้มหน่อย
เข้าตู้ เข้าตู้
เอาแต้มหน่อย1,000
ไปแล้ว
1,000แต้ม
กดใช้ไฟฉายกดคลิกแหละ
ขวา
ขวาใช่ไหม
ได้ยินเสียงละ มันมาเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม
ที่ฉันเฮ้อเฮ้อ
โอ้ยด่านนี้ ใจ
อันนี้หญ้าเยอะมากเลย
ยากเยอะ มันชุบได้อยู่ด่านนี้
อันนี้แอบได้ไม่ต้องจูกูจะแอบ
เนี่ย ปิดจู ไม่มีซ่อมเร็วอ่ะเสียดาย
กูมีนะเอ็งอยู่ไหนอะ ตอนนี้เอ็งอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ตรง บ้านที่มี VIP อ่ะ VIP อ่ะ
โอ้ยบ้านเล็กอะอยู่ไหนวะเนี่ย มันบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ล่ะบ้านเล็กๆเหรอ
บ้านเล็กบ้านเล็กมุมแมป ใครโดนวะน่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่กู ใครตรงเรือวะ
ไอ้คน เฮ้ยมีคนชื่อเฮยด้วยวะ
ไม่ใช่ไงไหนวะเอง อ๋อนี่ไงเห็นละ
เฮ้ยทำไมใกล้โอ้
อ้าวเฮียเราล้มตรงนี้อีก นี่ก็ซ่อมไม่สนใจเลย
เฮ้ย มานี่นะ กลับมานี่ no
ไอ้คิมอย่าไปอย่างนั้นดิ อย่างนั้นก็โดนตีฟรีสิวะ
ไป <laughs> โทษ
โดนคนเดิม
โทษโทษโทษ
คนให้มันออกมาก่อนสิวะค่อยไปอีนี่ ช่วยอย่างนั้นเหมือนฆ่าเพื่อน
มันตามกูมาแล้วช่วยเพื่อน
ตามเลยปั่นไฟกัน
เพื่อนมันกำลังดึงตัวเองอยู่ ตามปะวะ ไม่ตามแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้มันอุ้มละ เอาเพื่อนเจ็บอีกเอาไม่ใช่นี่ว่าแทงหลัง
ข้างหลังเหรอ
แทงหลัง
กูต้องหาเครื่องปั่นไฟก่อนมีไหนวะ
กูอยู่มุมแมปเหมือนกันเลยอยู่มุมแมป มาฮิวด้วยมึงอะ
ไหนวะมองไม่เห็น
มุมแมป เลย จะเป็นเหมือนอะไรบ้านไม่ใช่บ้านดิเป็นเหมือนซากปรักหักพัง
ว่า ปั่นไฟก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูไปหา
นี่กูอยู่ขอบแมป
กูรู้จุดของเรือแล้ว มึงไปตรงเรือได้ปะ
เรือ เรืออยู่ตรงบ้านเล็กเรือฆาตกรแถวนั้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันก็ไป
มันไล่เพื่อนอยู่ จะซ่อมอยู่ตรงนี้ก่อน จะเสร็จละ
กูซ่อม ไฟฉายจะหมดแล้วหมดเร็วชิบหาย
หมดแล้วใช้ได้แป๊บเดียว
ต้องใช้เฉพาะหุยเท่านั้นเนี่ยเอ้ยทำไมคนชื่อหุยนี่น่าจะดูพี่บูมนะเนี่ยดูจากสภาพ
อื้อหือ ก็ถึงพูดไงเฮ้ย
เฮ้ย
กวนชื่อมัน เฮ้ย
เอ๊สวัสดีตัวขวาน มาแล้ว
อยู่ตรงไหนเฮ้ยทำไมเสียงใกล้ๆกูเลยวะ
มัน มาหักกูแล้ว ใช่มันใกล้มึงมาก
ใช่มันไปขวานใส่กูละ
ต้องซ่อมก่อน ล่อไว้นะล่อไว้นะอย่ามาหาเครื่องใกล้ๆนะ
ไม่รู้ไม่รู้กูวิ่งไปทั่ว
เอา มึงวิ่งได้เฮี้ยมาก กู
อุ้ย หัวแทบแตก
ต้องหลบมุมซ่อมเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้วิ่งอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาไม่โดนปาก็ไม่โดนไม่รู้กูไปแล้ว
ล่อไว้ ใครเนี่ย โอเคช่วย
ขวานหมดแล้วขวานหมดแล้ว
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่
เฮ้ย no ไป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 
ยังวะเสร็จแล้ว
ไปเฮ้ยหลบได้เว้ย
รอดแล้วไม่รู้กูรอดแล้วกูจูบไปตั้งนานรอดแล้ว
รอแล้วรอแล้วรอ
แต่วิ่งมาตั้งนานกูเห็นไม้เอาไว้อยู่นี่ เดี๋ยวกูจำจุดก่อนเฮ้ยกล่อง
เฮ้ยแล้วมึงจะล่อมันทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้กูจูอยู่ตรงเรือกูไม่รู้
ไม่อ้าวไอ้เหี้ยแตก
นี่เรียบร้อย เจออะไรอะไฟฉาย ผมไม่ทันว่ะก็จะไปช่วยซะหน่อย
ไม่
เหลือครึ่งเดียวเอง เฟสแรกเลยไม่เป็นไรเฟสแรกเดี๋ยว ทำล้างโทเทม อยู่ไหนวะ เสียงใกล้มากเลย
มึงเดินมาหากูกูเห็นมึงเดินมาหากูเดินมาเลยเดินมาเลย
ไม่ เสียงมันใกล้
มันไป มันตามเพื่อนมันตามเพื่อนไปแล้วมาหากูเร็ว
เหรอวะ
เออมันตามเพื่อนไปแล้วมาหากู ไอ้เพื่อนเชี่ยพวกนี้มันล่อมาทำไม มาหากูเออ
ไม่แต้มกู ไปฮิวเลยไหม
ฮิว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 ตรงนี้ฮิว เฮ้ยทำไมมันใกล้ยังวะ มึงเห็นปะ
ใกล้มาก
กูจะส่องไฟฉายใส่หน้ามัน มึงไปซ่อมเครื่องกูจะส่องไฟฉายกันไหม
อย่าไปส่องอย่างนั้นดิวะส่องต้องส่องตอนที่มันอุ้มดิ ไอ้เหี้ย จะส่องอย่างนั้นมันก็ไม่หล่นหรอก เฮ้ยเสียง
ไม่เห็นกูจริงเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่มันไม่เห็นกู
เฮ้ยไปช่วยเพื่อน เฮ้ย ซ่อมอย่างนี้แหละ
แทกหน้าก็แทกหน้าไปทีนึงแล้วก็ลำแสง เจอลำแสงเอ้ยเฉยไปดิลำแสงเอ้ยเฉย
ลุมซ่อม
อยู่ไหนวะเหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาอยู่ตรงที่เดิมแล้วมันไปหาเพื่อนแล้ว
เนี่ยมันไปกูอยู่ตรงเรือใหญ่เดี๋ยวนั้น
หา เรือใหญ่เหรอไหนอะ
ใช่
อ๋อนั่นเหรอ
อยู่ตรงเรือใหญ่ชั้นสอง
ซ่อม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 อยู่อะ
ใช่ใช่ซ่อมอยู่บน เฮ้ยใครโดนไล่อ่ะ
ใครอะ ไม่ใช่กู
ไม่รู้เฮ้ยมันไม่ไล่วะ
ไม่ใช่กูใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้ มาทำไม มาอย่างนี้ไอ้คิมมันมาตรงเรือแล้ว
เข้าตู้ จิ้งเงียบเชียบ ไม่เห็นหรอก
ว่าจ้า จ้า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 ว่าจ้า
มันทุบเครื่องอยู่
มากระทืบกระทืบ
ไหนวะ
ยกขวานยกขวานทำไม
ไม่เห็นน่ะ อย่าเปิดตู้
ไม่รู้มันไล่กูอยู่
โอเคสวยเดี๋ยวกูซ่อมเดี๋ยวกูซ่อม
ไล่กูอยู่ ไม่กูอยู่ตรงเรือ
ฮะ
กูอยู่ที่เดิมเนี่ย
อะดี
เออ เสียงมันใกล้มากยิ้ม
เขาต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยยาสวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวเลยวิ่งเลย
จุกส์จุกส์
เฮ้ยไม่เห็นหรอก
สเต็ปจุกส์
ไม่เห็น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 
จุกส์ จุกส์
รอไปรอไปรอไป
จุกส์
ซ่อมต่อกูซ่อมต่อกูซ่อมต่อ
จุก ส์
รอไป
จุกส์ เข้าตู้
อ้าว มันจะเข้าเสียงดังนะไอ้คิม ไอ้เหี้ยเสียงดัง
อ้าวก็มึงบอกว่าใส่ขนนกแล้วมันวิ่งมันไม่เสียงดัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนนก
อ่ะไอ้เหี้ยแย่ละ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูอ่ะ
เดี๋ยวกูต้องดูก่อนมันไปยังมันไปยัง มึงลอกไปไกลๆเหอะเดี๋ยวกูซ่อมเองมึง อย่า ไอ้ เหี้ยอย่าละ อือ
นี่ตันหน้าไปทีนึงแล้วก็สว่าง เฮ้ย
ไปยังเราไป เปิดแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ใกล้ๆเองอยู่ใกล้ใกล้มาก
อยู่ใกล้ๆใช่ฆาตกรก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกัน
ไปตุ๊ไปไกลปะไปไกลปะ จะไปใกล้
ไม่รู้มันไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเต็มหลังเลยขวาน
เปิดประตูดิเพื่อนเปิดประตูกูจะไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจุกตั้งนานเนี่ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โหแล้วอยู่ขอบแมปเลยเหี้ยเสา ก็พูดแม่งมุมเลยมุมแมปเลย
ไปแล้วบ๊ายบาย
เหี้ยกำแพงเลยยืนเฝ้าด้วยเอาไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเลยไม่ต้องมาช่วยเลยมันยืนเฝ้ากูแล้วมองหน้ากูแล้ว
มาแล้ว
มองหา มองหน้าหาเรื่องอะฮะ
ซ่อม สวยเดี๋ยวกูไปช่วยมึงไม่ต้องกลัว เพื่อนอีกคนนึงไปช่วยมึง
ช่วยเชี่ยเลยวะมายืนมองหน้ากูอยู่เนี่ย
กูมีเฮยอยู่ไงล่ะ ไปกันเถอะเฮ้ย อย่าเพิ่งเปิดประตูไป ช่วยเพื่อน มา
เฮ้ยมันบูสยันกูแล้วอ่ะมันวนรอบกูแล้ว
เดี๋ยวกูจะเฮยมันเองกูจะช่องหน้ามัน
เฮ้ยมาดิเหี้ย
มา นี่ส่องหน้าไปดิอ้อ
เฮ้ยมันยกขวาน
นี่ยืดอ่ะไป
วิ่งเหี้ยวิ่ง
วิ่งดิเลยอะไร เอ
แจ็ค้
ยเย้ย
แจ็คซัสแจ็คซัสซอย
เย้ย ไม่นะบูม
ส่องมาดิส่องมาเถอะ
นี
เฮ้ยมันไป่ทำมึงทำมึง
นี่ ไปใจหมดเลย เสียใจด้วยเพื่อนกูไปละ อย่านะ
เหี้ยนี่
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องเคาะรู้แล้ว ไปละ บายบาย เฮ้ย โอ้ทำไม
เฮ้ยกูจะรอดไหม จังหวะนี้ เฮ้ยจังหวะนี้วิ่งไปแล้ว
เอ้ย
วู้
อ้าว
เฮ้ยเกือบไม่รอด
รอดกี่คนรอดกี่คนรอดกี่คน
รอดหมดเลยรอดหมดเลย
สวยสวยอู้ 46,000 เพื่อน46,000
อ้า ว
จี วู้ จี ดีใจด้วยคุณได้เลื่อนขั้น ไม่เวล7เลย ใส่เต็มยศไง โอ้ยเหี้ยฆาตกรแม่งใส่ของเต็มเลยเพื่อนดูดิ ไอ้เหี้ย โอเค
อ่าเหี้ย
เอา
เกือบไม่รอด
เกือบไม่รอดเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโอ้บ้าไปแล้ว
อ๋อนี่ไอ้ดินไม่ใส่ดินยากด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งใส่เต็มเลยอะของอะไอ้สัสเอ้ย ดีนะเนี่ยแล้วกูใส่ของเต็มมาไอ้สัส
อ๋อเมื่อปั่นไฟสุดท้ายเสร็จ มองเห็นออร่า ทุกคน7 วิ
โคตรเหี้ยเลย
อย่างนั้นนี่ก็ perk นี้ก็ perk ดีไอ้เหี้ย perk อีกา
เดี๋ยวได้เวลา
เขาเรียกว่าอะไรวะ
อัพเวล
ถ้าทำอีกาถ้าทำอีกาน่ะอีกาบินน่ะมันจะรู้เลยเว้ย
เฮ้ยกูเวล10 ได้แล้ว
บอก
ใจ
เออใส่ได้3 อันเลย
ใส่ได้3อันเลย ไอ้ วันเดียวได้3อันมา เอาเก็บไว้อัพตัวอื่น
ทำไมกลัวตัวปั่นไฟมาจุกเว้ยเฮีย
ไหนดูซิเปิด
กูจุกอยู่ตรงเรือนั่นน่ะเฮียจุกอย่างนานเลย
เหี้ยเลย
ไอ้เรือลำเดียว แล้วกูเป็นตัวปั่นไฟแต่กูไม่ได้ปั่นเลย
ไอ้เหี้ยนั่ง กูก็จะปั่นกูก็ปั่นไม่ได้เหี้ย
กูได้ไฟฉายติดมือไปด้วย
อ่ะ ได้ไฟฉายด้วยไฟฉายมันไม่หายเหรอเป็นไอเทมสีเหลือง
เออ ไม่หายถ้าเองชนะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออถ้าเองชนะไม่หาย
ใจ งั้นกูต้องใช้ชุดปฐมพยาบาลบ่อยๆแล้ว
แต่ถ้าเองไปเขาเรียกอะไรวะ ไปเปิดกล่องใช่ไหมลิงก็รอดอ่ะ มันก็ไม่หายเหมือนกัน
โอ้ เกินได้ของเพิ่มมาอีกเหรอจี้
เออได้ของเพิ่มเลย เอาละวันนี้
โอเค มันก็ต้องพออยู่แล้วแหละกูต้องเดี๋ยวต้องพอแล้ว
เออ 5 โมงว่ะ6 โมงจะ6 โมงเลยฮะ
สวยสวยสวยวันนี้ทำดีมาก
เออ
โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกดซับให้ด้วยมิสเตอร์ภูพูดบอกลาหน่อย
สวัสดีครับลาก่อน
ไอ้มึงแกก็ไม่คิดพูดอะไรเลยเหรอ โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
ไปแล้วเหนื่อย
นี่
เหนื่อยมาก
โอเค